ส้นทางที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ยผมกำลังสร้าง asset ให้กับตัวผมเอง ก็อันนี้คือคอนเซปต์ที่เราจะต้องพูดถึง
นะครับเพราะ
เส้นทางเกษียรด้วย SEO ถือเป็น Affiliate ที่ใหญ่มากๆนะครับ
นะครับผม
ใหญ่ที่สุดในโลกละเพราะฉะนั้นอันนี้คือไอเดียที่ผมกำลังทำอยู่ปัจจุบันนะครับ
โอ
แล้วก็มันไม่ได้สวยหรู
เนี่ย
มันไม่ได้เท่ด้วยซ้ำ ยุคนี้การทำ SEO เกษียณได้ไหม แล้วถ้าเราไม่มีธุรกิจเราจะสามารถเกษียณด้วย SEO ได้หรือไม่คำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับที่ผมได้ยินมา แล้วก็เป็นคำถามที่ถ้าใครหลายๆ คนอยากที่จะเกษียณ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องการที่จะมีเวลาของตัวเอง ต้องการที่จะสามารถที่จะบริหารเวลา สามารถที่จะใช้เวลากับคนที่รักได้ รู้ไหมครับว่าการที่เรามีเงินเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ มันสามารถที่จะทำให้เราซื้อความฝัน เราสามารถซื้อสิ่งต่างๆ ให้กับคนที่รักได้ เมื่อเรามีเงินถูกไหมครับ แต่ว่ามากกว่านั้นเนี่ยผมว่าในยุคนี้เนี่ยหลายคนให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์แบบไหนสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่จริงๆ อยากท่องเที่ยวมาตั้งแต่เด็กนะครับ อยากที่จะเดินทางรอบโลกมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์ตอนเด็กที่พ่อแม่อาจจะไม่ได้ส่งเราไปเรียนเมืองนอกได้ เพราะฉะนั้นความฝันของผมในวัยโตเนี่ยก็คือการที่ผมจะมีเงินไปด้วย แล้วก็สามารถเดินทางได้รอบโลกไปด้วย แล้วก็เราจะสามารถที่จะไปอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้ แต่ยังสามารถ make money make dollar make business ให้กับตัวเราเองได้ เพื่อนๆชอบแบบนี้ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนี้ผมว่า SEO จริงๆ มันคือคำตอบอย่างหนึ่งเลยนะ โอเค ทีนี้เรามาพูดเรื่องนี้กันว่า แล้วจริงๆ SEO เนี่ยมันสามารถจะให้ความฝันเหล่านี้ SEO หรือการทำเงินผ่านเว็บไซต์เนี่ยจะสามารถทำให้เราเกษียณได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมยืนยันคำนี้เลยนะว่ามันสามารถทำให้เราเกษียณได้ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น เพราะจริงๆแล้วในเส้นทางที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ย ผมกำลังสร้าง asset ให้กับตัวผมเอง เป็น asset ที่ผมเป็นทั้ง passive income และ active แต่ asset เหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ผมสามารถจะทำตามความฝันได้ และ asset นี้ดูแลคนที่ผมรักได้ รวมถึงผมสามารถจะเกษียณได้ในวัยที่ผมกำหนดเอาไว้ ทีนี้ถ้าหลายๆคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยก็จะมีหลายๆ กลุ่ม อาจจะเป็นทั้งกลุ่มนักธุรกิจต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ในคลิปของ Funnel Lead ของผมเนี่ยก็จะพูดถึงกับนักธุรกิจเป็นหลักใช่ไหมครับ เพราะว่าแน่นอนพอเรามีธุรกิจเราสามารถไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม บี ทู บี โอ อี เอ็ม Service ต่างๆ เหล่านี้หรืออาจจะเป็น e-commerce เนี่ยสามารถที่จะทำเงินผ่านการทำ SEO ได้ แต่ผมก็เข้าใจครับว่าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้ว คำถามคือเขาจะสามารถทำ SEO เพื่อที่จะสร้างรายได้หรือเกษียณได้ไหม ก็คำตอบคือสามารถทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะเกริ่นมายาวหน่อย แต่สิ่งที่สำคัญคือคลิปนี้ผมจะโฟกัสสำหรับคนที่ไม่ได้มีธุรกิจ หรือเริ่มต้นจาก day one เนี่ย จะทำยังไงที่จะสามารถที่จะเริ่มในการที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือหัวข้อที่เราจะพูดคุยในวันนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันก่อน ก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าจริงๆแล้ว เราสามารถมีกี่เส้นทางในการที่จะทำ SEO โดยเริ่มจาก day one ได้นะครับ สิ่งแรกเลยผมอยากให้มาดูตารางนี้นะ เป็นตารางที่ผมค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับมันมาก นะครับ ก็คือมาดูด้วยกัน สิ่งนี้เราเรียกว่าเงินสี่ด้านนะครับ ซึ่งมาจาก หนังสือของโรเบิร์ตคิโยซากินะครับ ก็เป็นหนังสือเล่มนี้นะอ่ะเงินสี่ด้านเล่มนี้นะครับ อันเนี้ย ผมก็ดึง <laughs> ดึงมาจากเน็ตแหละให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ โอเค เงินสี่ด้านคืออะไร สิ่งสำคัญกว่าก่อนที่เราจะมาในเรื่องของการที่เราจะสร้างรายได้ยังไงเนี่ย ผม อยากจะเน้นย้ำว่าถ้าใครรู้จักเงินสี่ด้านแล้วนะครับ ก็อ่ะพูดคุยแล้วกันเงินสี่ด้านก็คือเป็นแหล่งรายได้ที่เราสามารถหาได้นะครับ โดยถ้าโดยฝั่ง E เนี่ยเป็นแหล่งที่เราแลกเวลากับการทำงานนะครับ หรือก็คือการที่เราเอ่อใช้ manage เวลาของเรานะครับ หรือเราก็อาจจะ ใช้เวลาแลกเป็นเงินนะครับ ก็คือการรับจ้างทำงานต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะอยู่ฝั่ง E ใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยฝั่ง S เนี่ยก็คือ self employee นะครับ ก็คือเป็นธุรกิจส่วนตัว แต่เป็นธุรกิจส่วนตัวที่ตัวเราเป็นฟันเฟืองหลักของธุรกิจนะครับ ซึ่งเช่นเราอาจจะเปิดร้านขายของ หรือเปิดร้านอะไรสักร้านหนึ่งขึ้นมา แต่ในที่นี้เราก็ไม่สามารถที่จะออกจากจุดตรงนี้ได้นะครับ part ที่จริงๆแล้วที่ไอเดียที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือเป็นช่องทางด้านขวานะครับ อ่ะก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น B กับตัว I นะครับ ต้องบอกว่านี่แหละคือ part ที่ผมจะพูดก่อนที่เราจะไปเรื่องนั้นนะครับ เพราะว่า part ที่เราต้องให้ความสำคัญเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันคือฝั่ง B และ I นะครับ มันคืออะไรเดี๋ยวเราลองมาดูกัน โดยฝั่ง B และ I นะครับ B ก็คือ business owner ก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ I เนี่ยจะเป็นเรื่องของ investor ก็คือนักลงทุนนะครับ คำถามคือทำไมผมมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อน เพราะว่าอย่างนี้ครับ ในส่วนของ B เนี่ยก็คือการที่เราสร้างธุรกิจขึ้นมาแล้วเราไม่ใช่ฟันเฟืองหลักนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมองในมุมของ นักลงทุนอีกทีก็ได้ว่าเราจะลงทุนอะไรนะครับ ก็อันนี้คือคอนเซปต์ที่เราจะต้องพูดถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือไม่ว่าหลังจากนี้ที่ผมจะเล่าถึงวิธีการอะไรก็ตาม สิ่งที่เราจะโฟกัสคือการสร้าง business ขึ้นมา ถ้าเราทำในส่วนของเว็บไซต์ของเราให้เป็นมากกว่าร้านค้า แต่เราโฟกัสว่ามันคือ business ของเราเนี่ยครับ สิ่งนี้แหละคือจะสิ่งคือเป็นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะเกษียณได้โดยใช้ business นะครับ อีกไอเดียหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากก็คือเล่มนี้นะครับ อ่ะหนังสือเล่มนี้นะครับ คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วเป็นหนังสือที่ค่อนข้างโจมตี โจมตีอีกอีกสองเล่มนะก็คือโจมตีโรเบิร์ตคิโยซากิแล้วก็โจมตีอีกเล่มหนึ่ง The Four Hour Works Week นะครับ ก็คือตัวเจ้าของเนี่ยสร้าง business ขึ้นมาผ่านการทำเว็บไซต์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาเว็บไซต์เนี่ยไปขายต่อให้กับคนอื่นนะครับ แล้วก็ได้เงินกอบโกยมา แล้วก็ make money สร้างธุรกิจผ่านเว็บไซต์ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือเราสามารถทำ SEO โดยให้เว็บไซต์ของเราคือธุรกิจของเราได้นะครับ พอเรามีไอเดียแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเริ่มต้นจาก day one เนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ผมขอมาที่ตรงนี้นะครับ เส้นทางเกษียรด้วย SEO นะครับ ผมจะเล่าให้เห็นแต่ละภาพนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองไปเลือกกันนะครับ ว่าชอบแบบไหน เบื่อไหมครับกับการทำ SEO แบบเอเจนซี่ ถ้าเป็นไปได้คุณคงอยากได้แผนการทำ SEO ที่มาจากประสบการณ์ผู้ทำธุรกิจมากกว่าใช่ไหมครับ ผมมีธุรกิจที่สร้างยอดขายผ่าน SEO เอง และยังดูแลโปรเจกต์ SEO ให้กับทั้งลูกค้าและพาร์ทเนอร์ สิ่งที่คุณจะได้จากการปรึกษาครั้งนี้ คือการเห็นโอกาสยอดขายหรือออเดอร์ที่มากขึ้นจากการทำ SEO หากสนใจติดต่อมายัง ไลน์ แอดได้นะครับ อย่างแรกเลยคือ Affiliate นะครับ Affiliate เนี่ยต้องบอกว่ามันคือสิ่งที่เราจะได้เงินจากการที่คนที่เข้าเว็บไซต์ของเรานั้นมี take action บางอย่าง เช่นสมมุติเราได้ Affiliate จากการที่คนซื้อของผ่านเว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่ง Affiliate เนี่ยก็มีหลากหลายมากหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตัว ClickBank นะครับ ClickBank เนี่ยถือเป็น Affiliate ที่ใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกละ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะมาดูในส่วนของ ClickBank ได้นะครับ โดย ClickBank เนี่ยก็จะมีในหลายๆอุตสาหกรรมอ่ะผมเปิดตรงนี้ดู เห็นมาเยอะมาก Affiliate Overview ปึ๊บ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 นะครับ ถ้าใครเป็นสาย ClickBank เนี่ยสามารถที่จะเอา SEO ทำ SEO เนี่ยครับ แล้วก็ merge กับในส่วนของ Product ในส่วนของ ClickBank ได้นะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถทำวิธีการนี้ได้ แต่ว่าผมก็จะมาบอกอย่างหนึ่งว่าใน part ของ ClickBank เนี่ย ส่วนตัวเนี่ย ตัวผมเองไม่ได้เลือกการทำ Affiliate เอ่ออาจจะด้วยว่าผมก็ไม่ผมไม่ใช่คนที่เก่าแก่ในเรื่องของการทำ Affiliate ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในด้วยวัยตอนนี้เนี่ยผมมองว่าการทำ Affiliate ไม่ว่าจะเป็นผ่าน ClickBank หรือ Amazon นะครับ เออ Amazon ก็มี ตรงนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า นี่นะครับ เพราะงั้นจริงๆแล้วอย่าง Amazon เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็น Affiliate เหมือนกันนะ ก็พูดง่ายๆว่าเราสร้างเว็บไซต์ e-commerce ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงสินค้า Amazon เข้ามายังเว็บไซต์ของเรา แล้วก็ เอ่อ เมื่อคนคลิกผ่านหน้าเว็บไซต์เราแล้วไปซื้อของใน Amazon เนี่ย เราก็ได้เงินมาเหมือนกัน ซึ่งส่วนตัววิธีการทำ Affiliate เนี่ยผมอาจจะไม่ได้โฟกัสนะครับ เนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบอะไรที่มันมั่นคงกว่านั้น ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้หวือหวากับอะไรที่เป็นเทรนด์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมชอบที่จะลงทุนทีเดียวแล้วมันมั่นคงไปเลย ถามว่า ClickBank กับในส่วนของ Amazon เนี่ยมันก็มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับ แต่ลองนึกดูว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ใช่เจ้าของของธุรกิจที่แท้จริงของเราอะครับ เช่น Amazon มีการเปลี่ยนนโยบาย ClickBank มีการเปลี่ยนนโยบายอะไรต่างๆเนี่ย มันจะไปเลยนะครับ คือ คือเราก็จะต้องไปตามนโยบายของที่ เอ่อ Affiliate ที่เราไปอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ Affiliate สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ระยะยาว แต่ในมุมนึงเนี่ยก็ถือว่าความมั่นคงไม่ได้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น เอ่อ ไม่ได้เต็ม ห้า ดาวขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยก็เราสามารถจะมองว่ามันให้คะแนนของความมั่นคงอยู่ที่ประมาณ สาม คะแนนได้นะครับ อ่า สามดาวของความมั่นคงนะครับ ผมว่าประมาณนี้ก็โอเคนะ ครึ่งครึ่ง หรือเพื่อนๆที่เคยทำนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะ ในส่วนของ Google AdSense นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นการที่เราแปะโฆษณาของ Google นะครับ แล้วเราก็สร้าง traffic ขึ้นมานะครับ แล้วพอมีคนเข้ามายังเว็บไซต์ของเราเยอะๆ ในตัวโฆษณาทำงานเยอะๆเนี่ย ในฝั่งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้นะครับ จากโฆษณา อ่ะ เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดู ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสร้างบล็อกหรือสร้างอะไรที่มีคนเข้าเยอะๆเนี่ย การติดเนี่ย อันนี้คือ คือเราสามารถที่จะมีพื้นที่ในการที่แบบจะโปรให้ผู้ใช้บริการ Google Ad เนี่ยเขาโปรโมทมาได้ครับ แล้วเราก็จะได้เงินนะ เว็บไซต์ของเราพอมีโฆษณาแบบนี้เยอะๆ ก็จะได้เงินนะครับ ทีนี้คำถามคือ อ่ะ มาเรื่องของความมั่นคงแล้วกัน ความมั่นคงผมให้เท่าไหร่นะครับ ผมให้ ผมให้หนึ่งได้ไหมอะ เพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่มัน มันดีกว่านี้นะ ผม ผมให้ว่ามันคือหนึ่งแล้วกันครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเห็น เอิ่ม ใครที่ทำธุรกิจที่เอาเงินเฉพาะในส่วนของ Google AdSense อย่างเดียวนะครับ คือผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ตังค์เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จริงๆไปทำใน part อื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เยอะกว่านะครับ ทำ เอ่อ อย่างเช่นทำ Affiliate ใน TikTok เนี่ยก็ยังได้เยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนของ Dropship นะครับ อ่า Dropship คืออะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่มีลูกค้าเข้าร้านค้าของเรานะครับ เมื่อเขาเลือกสินค้าปุ๊บเนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินใช่ไหม พอเขาจ่ายเงินเนี่ยเราสามารถที่จะ ออเดอร์ อ่ะ ออเดอร์จากร้านค้าที่เราไปร่วม นะครับ แล้วทีเนี้ยร้านค้านี้เนี่ยก็จะส่งสินค้าปึ๊บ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 มายังร้านค้าเรานะครับ อันเนี้ยเรียกว่าธุรกิจ Dropship นะครับ ก็คือพูดง่ายว่าในที่นี้เราไม่ต้องสต็อกอะไรเลย เราแค่เราแค่มีข้อมูลมีออเดอร์ไปสั่งร้านต้นทางแล้วต้นทางก็จะส่งมาให้นะครับ รูปแบบนี้เนี่ยมันจะมีอย่างเช่น ที่ผมเจอบ่อยนะ ก็คือ อ่ะเช่นผมไปตั้งร้านค้าใน Amazon เสร็จแล้วก็จะมีใน AliExpress นะครับ อันนี้ก็เจอบ่อยก็คือไปสร้างร้านใน Amazon แล้วก็ AliExpress ก็จะส่ง ให้กับลูกค้าในอเมริกานะครับ หรือ อะไรอะ Amazon กับอีกอันนึงผมจำไม่ได้ละนะครับเอ่อเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกัน ทีนี้ใน part ที่ผมทำเนี่ยปัจจุบันผมกำลังปั้นใน part นี้อยู่นะครับ ก็คือส่วนที่ผมค่อนข้างที่จะมองว่ามัน มั่นคงกว่านั้นก็คือการที่เราทำใน part ของที่เป็นเว็บไซต์ของเราเอง อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเว็บไซต์ก็คือ business ของเราร้านค้าของเรานะครับ เมื่อกี้พูดถึง Amazon ใช่ไหม รู้ไหมครับว่าหลายคนเนี่ยกอบโกยจากการทำ dropship ผ่าน Amazon เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หลายคนก็น้ำตาไหลไปกับ Amazon ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ หลายคนก็มีเงินในบัญชีเป็นล้าน แต่ว่าโดนแบนจาก Amazon แค่แบบเรื่องนิดเดียวก็แบบก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นใน part ผมเนี่ยผมต้องการอะไรที่มันมั่นคงสูงสุด ทุกอย่างต้องเป็นร้านค้าของผมนะครับ ผมทำ SEO Traffic ก็จะเข้ามา เพราะงั้นพอลูกค้าเข้ามาหาผมนะครับ พอลูกค้าเข้ามาหาผมจากการทำ SEO อันนี้คือไอเดียที่ผมกำลังทำอยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ผมยังไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้น แต่ว่า ผมเชื่อว่าในปีนี้เนี่ยผมจะสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้มาพูดคุยได้นะ โอเค สิ่งที่ผมทำก็คือทำในส่วนของ SEO แล้วก็ทำให้คนเข้าเว็บไซต์ Dropship นะครับ แล้วก็ part ที่ผมทำ part สินค้าที่ผมไปร่วมกับ เอเจนซี่เนี่ย มันจะมีทั้ง AliExpress แล้วก็ หนึ่งหกแปดแปด จะมี สอง ตัวนี้นะครับ ร้านค้าจะมี สอง part นี้ ทีนี้พอผมได้ออเดอร์ ผมก็ส่งให้ทาง เอเจนซี่ของ สอง เจ้านี้เนี่ยเขาส่งไปที่หาลูกค้าได้โดยตรงนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราทำแบบนี้อยู่แล้วก็จริงๆ ปัจจุบันเนี่ยมันมีระบบออเดอร์ที่แบบ automation ได้เลยนะ ซึ่งแบบสามารถที่จะเอ่อเราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่ให้คนมาซื้อของของเราแล้วก็มันก็จะออเดอร์อัตโนมัติไปเลยนะครับ เราแทบไม่ต้องทำอะไร อันนี้คือข้อดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้วิธีนี้แหละคือวิธีการผมเรียกว่าเอ่อเป็นพอร์ตเกษียณในการ make ปึ๊บดอลลาร์ของผมนะครับ อันนี้เป็น part ที่ผมจะ make ดอลลาร์ของผมขึ้นมานะ แล้วก็ธุรกิจนี้เนี่ยผมไม่ได้ขายในประเทศไทยนะครับ ผมทำในส่วนของในทั่วโลกนะครับ ตอนนี้โฟกัสที่ยุโรปอเมริกาก่อน แล้วก็ข้อดีของการทำแบบนี้นะครับ ความมั่นคงเนี่ยถ้ามาพูดถึงความมั่นคงเนี่ยผมให้เลย ผมให้ ห้า ดาวเลยนะครับ โอ้โห ทำไมถึงให้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย Dropship ที่ผมทำเนี่ยครับ มันคือการทำผ่านเว็บไซต์ของผมเอง แม้ว่าบางทีนะ เอาจริงๆ ต่อให้แบบ เอ่อ เอเจนซี่ที่ผม เอ่อ ตัว partner หรือเอเจนซี่ที่ผม ที่ผมไป merge เรื่องสินค้าเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่อยู่นะ เขาอาจ เราก็สามารถเปลี่ยนคนได้นะครับ แล้วก็จริงๆ เรื่อง SEO เนี่ย เราก็มันค่อนข้างมั่นคงกับการที่มีคนเข้าเว็บไซต์เรา เพราะฉะนั้นเรามี lead เรามี Data ตรงนี้เราเอาไปทำอะไรต่อได้อีกเยอะนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนสินค้าก็ได้อะไรต่างๆ แล้วก็ค่อยยิง ad ยิงตัว เอ่อ เอ พี ไอ Conversion Gateway ตัว Facebook แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ท่านี้นะ อย่างที่สี่ก็คือเป็น Partner Partner คืออะไร Partner พูดง่ายว่าในที่นี้ผมก็มีธุรกิจที่เป็นเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ซึ่งในท่านี้เราก็ทำเหมือนกัน แล้วผมก็มีโรงงาน โรงงาน หรือ partner หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เราพอจะนึกออก อันนี้ก็คือเว็บไซต์ของเรา แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็มีลูกค้ามาอีกแล้วนะครับ โอเค เราก็มีในส่วนนี้ขึ้นมา แล้วก็ลูกค้าของเราพอมาสั่งออเดอร์ของเรา อ่า เพื่อนๆพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ โอเค พอลูกค้ามาซื้อเข้าเว็บไซต์ของเราแล้วก็ซื้อนะครับ part ต่อมาคือเราก็ออเดอร์เลยนะครับ แล้วก็ส่งออเดอร์ให้กับโรงงานหรือว่า partner ของเรานะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยโรงงานหรือ partner ของเราก็จะส่งสินค้าไปยังลูกค้าของเรานะครับ นี่แบบนี้ อันนี้คือ part ที่เป็นลักษณะของ partner กันนะ ซึ่งพอเป็น partner กันแบบนี้ครับ ก็เหมือนเดิมคือในที่นี้เราหา lead เราหาลูกค้าของเรา แล้วก็จัดทำในส่วนนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือ part ที่สี่ ความมั่นคงผมมองว่าไง แน่นอนว่าความมั่นคงในที่นี้ผมให้สี่ดาว เพราะว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยพอเป็น partner one on one เนี่ยเอาจริงแอบมีความเสี่ยงนิดนึง แต่จริงๆความมั่นคงก็ยังถือว่าดีมากนะครับ เป็น เป็นลักษณะของ partner เพราะงั้นพอเราจริงๆในในเคสจริงเนี่ยพอเราเริ่มมีรายได้ที่ชัดเจนเนี่ยเราอาจจะเริ่มมาจับหุ้นมาเป็นหุ้นส่วนกันก็ได้นี่แล้วแต่ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะไป ทำธุรกิจที่สองที่สามต่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนี้ ทีนี้สุดท้ายเนี่ยก็คือการเป็น owner business ของตัวเอง นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นโอกาสบางอย่าง เราอาจจะเห็นบริการหรืออะไรก็ตาม แล้วเราก็ไป แล้วเราก็มองว่าเออถ้ามันเป็นธุรกิจ บี ทู บี โอ อี เอ็ม Service นะครับ หรือ บี ทู ซี บางส่วนเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำ SEO ได้ เพราะงั้นเราเอาตรงนี้มาเป็นธุรกิจของเราแล้วให้ SEO มันเป็น channel หนึ่งในการที่จะดึงลูกค้ามาหาเราได้นะครับ อ่ะ อันนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลในส่วนของธุรกิจเหล่านี้ของเราเนี่ยมัน เป็น business นะครับ ถ้าเราโฟกัสว่าการทำของเราไม่ว่าจะเป็น Dropship Partnership หรือ Owner Business เนี่ย ถ้าเราโฟกัสเหล่านี้แต่แรกเนี่ยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือ business ในส่วนนี้นะครับ สิ่งนี้แหละจะเป็นพอร์ตให้เราสามารถที่จะเกษียณจาก business ที่เราสร้างขึ้นมาได้ เพราะอย่าลืมว่า business ที่ดีเนี่ยเราจะต้องไม่ใช่ฟันเฟืองหลักนะครับ เราสามารถที่จะไปลงทุนไปทำอะไรต่างๆได้ เพราะฉะนั้น ไอ้วิธีการนี้แหละคือเส้นทางที่ผมบอกว่าเราสามารถจะเริ่มได้นะครับ โอเค นี่แหละครับคือเส้นทางที่ถ้าเพื่อนๆอยากที่ที่จะมีพอร์ตเกษียณจากการทำ SEO เนี่ย ผมคิดว่า คลิปนี้เราคงคุยกันแบบสบายๆ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมาก แต่อยากให้เพื่อนเห็นและมีความฝันเหมือนกับผมว่าเราจะสามารถสร้าง business จากการทำเว็บไซต์ทำ SEO หรือบางท่านอาจจะเก่งเรื่องของการยิง ad อาจจะเป็นการยิง ad ผ่านเว็บไซต์ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่า SEO ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะมั่นคงเป็นฐานที่ดีนะครับในการที่จะ make money ให้กับเราได้ เพราะงั้นถ้าเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วนะครับ เริ่มลงมือทำกัน เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่มีความฝันของตัวเอง แล้วพบกันในปลายทางของความฝันนั้นร่วมกันนะครับ ต้องบอกว่าใครที่ฟังแล้วรู้สึกได้แรงบันดาลใจเนี่ย คุณไม่ใช่คนเดียวที่เดินอยู่นะ ผมก็กำลังเดินบนเส้นทางนี้ ผมก็ไม่ใช่คนที่ ประสบความสำเร็จณปัจจุบัน ผมมองว่าผมก็ยังมีอีกหลายเส้นทางความฝันที่เรายังอยากได้อยู่ เพราะฉะนั้นแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องยึดมั่น การทำ SEO ไม่ใช่เรื่องที่แบบเซ็กซี่อะไรเลยครับ เพราะว่าสินค้าหลายอย่างที่เอามาขายอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้สวยหรู มันไม่ได้เท่ด้วยซ้ำ บางบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบพอเราคุยให้ใครฟังเนี่ย มันก็จะแบบ เอ๊ะ คืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่เซ็กซี่หรอก เหมือนการยิง ad อะไรเงี้ย แต่เชื่อผมเถอะว่าสิ่งนี้เนี่ย ผมเห็นมาเยอะจากไอดอลทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ย เขาสามารถที่จะทำลักษณะแบบนี้ได้ครับ เออ ก็ไอดอลส่วนใหญ่ก็เป็นจากต่างประเทศนะครับ เพราะงั้นถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า SEO มันใช่แล้วเนี่ย ก็มาลุยด้วยกัน ก็อย่าลืมติดตามจากช่อง JAY Funnel Lead ตรงนี้ได้นะครับ แล้วผมจะเอาเนื้อหาแบบนี้แหละมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้เห็นภาพในการที่จะทำ SEO ให้กับธุรกิจของเราเองนะครับ